สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ วันนี้จะมารีวิวแบตเตอรี่ power box ขนาด สิบสอง โวลต์ สามร้อยสิบสี่ แอมป์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลย อันนี้ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้กับเรือมอเตอร์ไกด์แล้วก็แคมปิ้งแล้วก็ใช้ในงาน หลายๆอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็เลย ติดอุปกรณ์เยอะขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยขั้วบวกลบเหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ มีสวิตช์ on off นะครับ เนื่องจากว่าเราติดตั้ง smart บี เอ็ม เอส ให้นะครับ เราต้องกดเปิดเพื่อให้ บี เอ็ม เอส จ่ายไฟออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม เอส เจ เค ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ peak สองร้อย แอมป์นะครับ มีช่อง สำหรับเชื่อมต่อกับที่ชาร์จนะครับ มีจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มีแจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง พร้อมสวิตช์สองจุดนะครับ ยู เอส บี ยู เอส บี เราจะให้ไปสองตัว ซึ่งภายในหนึ่งตัวเนี่ยก็จะประกอบด้วย ยู เอส บี Fast Charge สามจุดศูนย์ เนี่ยสองช่อง แล้วก็ Type C หนึ่งช่องในตัวเดียวกัน ฉะนั้นใส่ไปสองตัวก็จะได้ทั้งหมด อ่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Fast Charge ทั้งหมดสี่ช่อง แล้วก็ตัว อ่า Type C สองช่องในการชาร์จอุปกรณ์ ยู เอส บี ต่างๆ เช่น อ่า มือถือ Power Bank iPhone อะไรต่างๆ แล้วก็มีช่องจุดบุหรี่อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า มาดูด้านใน ด้านในตัวแบตเตอรี่สักนิดนึง อ่า ก็จะค่อนข้างแน่นแล้วก็ เต็มพื้นที่กล่องนะครับ นี่ ตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในนี้ เราก็แพ็คฉนวนอย่างดี แล้วก็หุ้ม พี วี ซี สีฟ้า อ่า ใส่มาในกล่องแล้วก็แพ็ค ใส่โฟมกันกระแทกอย่างดีด้านข้างนะครับ เวลายกเคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะปลอดภัยแบตก็จะได้ไม่ขยับ แต่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ถึง ยี่สิบห้า กิโล ฉะนั้นเวลายกเคลื่อนย้ายแนะนำให้ยกหรืออุ้ม ถึงแม้ว่ากล่องเนี่ยจะมีหูหิ้วก็ตามนะครับ เพราะว่าเราหิ้วบ่อยๆเนี่ยหูของกล่องเนี่ยมันจะหักได้ ฉะนั้นไม่แนะนำให้หิ้วซะทีเดียวนะครับ อ่า ต่อไปวิธีใช้งานเนาะ เราจะต้องกดเปิดปิด ปุ่ม on off นี้ก่อนนะครับ อ่า กดค้างให้ไฟขึ้นนะครับ อ่า จอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะติดลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยไฟก็จะไม่จ่ายออกมาอุปกรณ์ต่างๆไม่สามารถใช้งานได้เลย ไม่มีไฟจ่ายมาที่ขั้วบวกลบแบตเตอรี่เลยนะครับ อ่า ต้องให้ไฟขึ้นลักษณะนี้ แล้วก็มีจอติดแบบนี้นะครับ อ่า มาดูที่ อ่า ช่องแจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเอาหลอดไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์มาเสียบแล้วนะครับ เราลองเปิดดู นี่ ใช้งานได้นะครับ ช่องที่หนึ่งมีไฟติด แล้วก็มีไฟจ่ายมายังหลอด แอล อี ดี อ่า ปิด เปิด อ่า ใช้งานได้นะครับ ต่อไปมา รูที่สอง นะครับ มา test แล้วก็ใช้งานไปพร้อมๆกันกดสวิตช์นะครับ นี่ใช้งานได้นะครับ ช่องนี้แจ็ค ดี ซี สองจุดหนึ่ง เนี่ยก็เหมาะสำหรับเอาไปใช้กับโหลดที่เป็นไฟ แอล อี ดี สิบสอง โวลต์พัดลม สิบสอง โวลต์อะไรต่างๆนะครับก็เอามาเสียบใช้งานได้เลยกรณีเอาไปแคมปิ้งนอนไร่นอนนาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปมาดูที่ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ทั้งสองตัวเนี่ย มันจะมีสวิตช์ของเขาจะเป็นระบบสัมผัสก็กดเบาๆอ่าถ้าปกติเราปิดเนี่ยมันจะไม่มีไฟติดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานเนาะเราก็ สัมผัสเบาๆอ่าไฟจะติดลักษณะนี้ก็คือจะมีไฟจ่ายออกมาที่ตัว ยู เอส บี แล้วสามารถเอาสาย ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบ ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับทั้งสองตัวทำเช่นกันต้องให้ไฟติดนะครับถ้าไฟไม่ติดเนี่ยก็จะมีไฟจ่ายมานะครับส่วนช่อง ยู เอส บี ก็ไม่มีอะไรนะครับอ่าเอามาเสียบได้เลยจะเป็นอ่าพวก ยู เอส บี ที่สำหรับเสียบกับช่องจุดบุหรี่รถยนต์เนี่ยก็เอามาเสียบได้อยากได้ช่อง ยู เอส บี เพิ่มหรือพวกเป็นกระทะไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ อ่า เตาไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ใดๆก็ตามที่เป็นหัวที่สามารถเสียบกับช่องจุดบุหรี่รถยนต์ได้ก็เอามาเสียบ ที่จุดนี้นะครับ ต่อไปวิธีชาร์จนะครับวิธีชาร์จไฟทำยังไงเราจะมี อ่าฝาครอบ ตรงนี้นะครับฝาครอบจุดชาร์จแบตเตอรี่อ่ามันจะมีรูแบบนี้เนาะเราก็เอาที่ชาร์จสำหรับที่ชาร์จเนี่ย อ่าเราก็จะให้ไปในชุดด้วยนะครับให้เอามาเสียบกับช่อง ที่เราทำไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับเสียบ เข้าไปอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราสลับขั้วอะไรเงี้ยมันจะเสียบไม่เข้า ถ้าเสียบเข้าไปลักษณะนี้ยังไงก็ถูกขั้วแน่นอนไม่มีผิดนะครับ อ่าพอเสียบ ไปแล้วเนาะไอตัวที่ที่ชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นแรงดันของแบตเตอรี่ สิบสามจุดสาม โวลต์แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นแอมป์ก็จะขึ้นว่า ศูนย์ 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 อ่าอันนี้เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็เสียบชาร์จกับไฟบ้านนะครับ อ่าตอนนี้ก็เสียบกับเต้ารับไฟบ้านเรียบร้อยแล้วอ่าตัวที่ชาร์จเนี่ยก็จะขึ้นอ่ากระแสกระแสชาร์จประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด แอมป์เนี่ยก็คือเป็นไฟที่วิ่งเข้าแบตเตอรี่ไปนะครับ อ่า ก็ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วนะครับตัวกระแสเนี่ยก็จะลดลงมา เป็นศูนย์นะครับแล้วก็ ด้านข้างของที่ชาร์จเนี่ยมันจะมีไฟสองดวงเนาะสีแดง อ่ากับ สีเขียวถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ย ที่ชาร์จเนี่ย ก็จะขึ้นสีเขียวสีเดียวนะครับ อ่าให้สังเกตง่ายๆก็คือใช้เวลาชาร์จพอสมควรเลยแหละเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย มีความจุที่เยอะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาชาร์จนานนะครับเป็นเรื่องปกติ อ่าแล้วก็จะมีข้อห้ามที่เราเขียนไปให้นะครับแปะไปให้ด้านบนเนี่ยก็คือแรงดันชาร์จอย่าเกิน สิบสี่ โวลต์กระแสชาร์จห้ามเกิน ห้าสิบ แอมป์แล้วก็ห้ามดึงไฟใช้เกิน แปดสิบ แอมป์นะเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วห้ามทำขั้วบวกลบเนี่ยช็อตกันแล้วก็อย่าทำให้แบตเตอรี่แตกเสียหายนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราใช้งานไปเนี่ยให้ดูที่จอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนาะถ้าแรงดันเนี่ยมันต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เนี่ยก็คือแบตเตอรี่เริ่มมันจะไหลจะไหลลงเร็วมากฉะนั้น ถ้าต่ำกว่า สิบสอง โวลต์เมื่อไหร่ก็ควรที่หยุดใช้งานแล้วก็ไปชาร์จแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ไม่ควรที่จะใช้ต่อลงไปลึกถึง สิบเอ็ด โวลต์ สิบ โวลต์ ไม่ควรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นแบตเตอรี่เสื่อมเร็ว ควรที่จะ ทำตามแนะนำที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ขั้วบวกลบตัวเนี้ยขั้ว main เลย ถอดฝาครอบออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหางเอาหางปลามาเชื่อมต่อจะมีน็อตให้ขันเนาะเป็นขั้วสแตนเลสแบบเนี้ย หรือจะใช้ขั้วคีบแบตมาคีบก็ยังได้ การต่อกับอินเวอร์เตอร์ก็ให้มาต่อกับขั้วนี้จะไปต่อกับเรือมอเตอร์ไกด์ก็ต่อที่ตรงนี้เช่นกันขั้วบวกลบนี้ หรือจะ ชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์เนาะก็ต่อ charger ที่ขั้วบวกลบนี้เช่นกันนะครับ ทั้งชาร์จและใช้ก็คือเป็น main หลักขั้วบวกลบเหมือนแบตเตอรี่บวกลบของ แบตเตอรี่รถยนต์นั่นเอง ถ้าเขาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โอเคสำหรับตัวแบตเตอรี่ชุดนี้ก็ประมาณนี้การใช้งานแล้วก็การรีวิวแบบ คร่าวๆนะครับ ใครสนใจแบตเตอรี่ลิเธียมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ